เคยสงสัยไหมว่าทำไมทำไม คนชอบผ่อนมือถือกันจัง ทั้งๆที่ซื้อสดไปเลยน่าจะจบๆกว่า ลองคิดภาพตามนะทุกคน มือถือใหม่ล่าสุด ราคาตั้งหลายหมื่น โอ้โห ราคานี้เก็บเงินชาติหน้าเลยมั้งเนี่ย ใช่ครับ มันเป็นเงินก้อนโต แต่การผ่อนเนี่ยมันเหมือนเราแบ่งจ่ายค่ามือถือออกเป็นงวดเล็ก ๆ ทำให้การเงินเราคล่องตัวขึ้นเยอะเลย แต่ดอกเบี้ยมันแพงนะ เพื่อนทักมา แน่นอนครับ ดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณา แต่ลองคิดดูว่าถ้าเราไม่มีเงินก้อน แต่จำเป็นต้องใช้มือถือทำงาน ติดต่อธุรกิจ หรือเรียนออนไลน์ การผ่อนก็เป็นทางออกที่ดีเลยนะ อีกอย่างบางร้านก็มีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือร่วมกับบัตรเครดิตที่ให้แต้มสะสม หรือเครดิตเงินคืนอีกด้วยนะ คุ้มกว่าที่คิด สรุปแล้วการผ่อนมือถือก็มีข้อดีของมัน อยู่ที่ความคล่องตัวทางการเงิน และโปรโมชั่นต่างๆ แต่ก่อนตัดสินใจผ่อน อย่าลืมคำนวณดอกเบี้ย และเปรียบเทียบกับความจำเป็นของเราด้วยนะครับ ถ้าไหวก็จัดไป ถ้าไม่ไหว ซื้อมือถือราคาเบาๆมือไปก่อนก็ได้ ไม่เสียหาย